สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย หลังจากขุดหน่อไม้เสร็จเราก็มาเก็บนี่นะคะ มะระขี้นก ตอนนี้นั่งพักนะพี่น้อง เจนาพามาตอนแดดร้อนจัดๆแบบนี้ สงสัยจะเป็นโรคฮีทสโตรก ฮีทสโตรกนะ <laughs> เหมือนยายที่ไปเข้าห้อง ไปเข้าน้ำเกลือวันนั้นนะ เพราะว่าแดดมันร้อนเนาะ ไม่น่าจะพามาตอนเที่ยงแบบนี้เลยเนาะ FC เนาะ วันนี้นะคะ ก็มาเก็บมะระเนาะ ก็ห้อยต่องแต่งเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย เยอะแยะตะเปะมากมายเลย เราจะเก็บหมดไหมวันนี้ นู่นนะ เจนาอยู่นู่น เราก็อยู่คนละฟากฝั่งนะ เห็นหมวกไวๆนะคะนี่ เสียงรถไถก็ดัง ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ตีนภูหลวงนาวัดพระอาจารย์สมบัติเนาะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ เราก็มานั่งพักแดดร้อนนะ สวยมากนะวันนี้ลูกใหญ่นะ เพราะว่าได้กินน้ำไปหนึ่งคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยลูกใหญ่สวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วเราจะออกไปเก็บอีกนะคะ ให้มันได้เยอะ เอาสักครึ่งตะกร้าไปเลยนะ เรายังเก็บไม่ครึ่งนะคะ เก็บได้หน่อยเดียวเองเนาะ แต่มันร้อนนะคะ ก็เลยเข้ามาพักดื่มน้ำดื่มท่า เจนาของเราก็ทนแดดทนฝนนะ สีทนได้ประมาณนี้เนาะ วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวพี่น้องเอ้ย ยังฮ้อนอยู่คือเก่า ขนาดฝนตกก็ยังร้อน เสียงนกกุวักกุวักกุว้าว เจนาก็ละโมบโลภมากนะคะ มีทั้งมะละกอสุก แล้วก็มะละกอที่จะเอาไปตำนะ มะละกอสุกก็จะสองลูกนะคะ มะละกอที่จะเอาไปตำก็สองลูก แถมด้วยหน่อไม้อีกห้าหกหน่อ พาเด๋ วันนี้มานี่สุดคุ้มนะคะ พี่น้อง ได้หลายอย่าง แต่ใครจะเคยเนาะมาเก็บผักกลางวันแสกๆ สองครั้งแล้วนะพี่น้องนะ อาจจะเป็นโรคลมชักตายได้ <laughs> โรค heat stroke ฮีทหมักกระโตก รถเราก็จอดไม่ไกล นี่ ขึ้นไปตรงนี้ก็ถึงแล้ว
ตายแล้วร้อนเลย
ว้า ถึงแล้วนะคะ เราจะไปไหนอีก ไป เราก็จะไปนาต่อนะพี่น้องนะ ไปเบิ่งอะไรนะ
นอน
ฮะ
ไปนอนที่นา
ไปนอนเถียงนา ไปสัน นะคะ FC เราก็นั่งพักที่เถียงนานะพี่น้องนะ เถียงนาเราก็ขาดๆนะ ตอนนี้เจนาไปไหนนู่นนะคะ ลงไปเก็บชะอม เก็บผักนู่นนี่นั่นอีกนะ เรามาเราต้องคุ้มนะ ส่วนตัวหนูก็นั่งรออยู่ตรงนี้ เจนาขับมอไซค์ไปจอดตรงนู้นเลยนะคะ ก็บรรยากาศนาหลังฝนตก โอ้ยพี่น้องเอ้ย ชุ่มฉ่ำมองไปทางไหนก็เขียวเขียวนะคะ น่ามองน่าดูเนาะ ส่วนกอไผ่นะคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็นะคะ มาหาอยู่หากินนะ เก็บมะระขี้นกนะคะ หาหน่อไม้ หน่อไม้ก็เจนาจะเป็นคนแกงนะคะ แล้วก็ถ้าหนูอยากกินก็เจนาแบ่งให้เนาะ มากินที่บ้านก็ได้ หรือว่าไปกินที่บ้านเจนาก็ได้นะคะ อันนั้นเข้ากอหน่อไม้อีกแล้วนะ ส่วนมากกอหน่อไม้ไผ่ป่านะ อยู่ริมห้วยนะ อยู่ริมห้วยก็จะมีหน่อขาวๆนะคะ หน่อนางดินเนาะ ออกมาตั้งแต่หัวปีเนาะ เป็นอาหารของคนเรานะคะ ก็วันนี้เก็บมะระนะคะ ให้ FC ดูแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ก็ได้น้อยนะคะ นี่พี่น้อง ออกมาจากป่าแล้วนะ ได้ครึ่งตะกร้า นี่ อีกสามข้อมือนะคะ ก็จะเต็มตะกร้าเนาะ สามสี่ข้อมือนะ สวยงามพระราม 8 หาอยู่หากินนะคะ หากินง่ายๆ ตามวิถีชาวบ้านนะ บางวันบางมื้อบางคาบนะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยก็ได้เนาะ ถ้ารู้จักหากินนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ บอกว่ารายได้เราลดลง เราอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะคะ เราก็ประหยัดให้มากยิ่งขึ้น อันไหนไม่สมควรซื้อก็ไม่ซื้อนะคะ คลิปนี้ฝาก FC ด้วยนะคะ ดูคลิปให้ด้วยนะ มาเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ